สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ พบกับผมได้ครับกับรายการไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดครับช่วงนี้เป็นช่วงของรายการเที่ยวสนุก นะครับก็คือเที่ยวสกลนครนครพนมแล้วก็มุกดาหารนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับเทศบาลนครสกลนคร นะครับ ก็ ขอบคุณครับ ภาพรวมถือว่าโอเคมีขายผ้าย้อมครามด้วยนะครับด้านนั้น นะครับ เพื่อนๆชอบเสื้อแบบสีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็ ตรงนี้ครับจัดให้ครับโอ้โหเป็นไม่ต่ำกว่า 6-7 ล้านเลยนะครับเนี่ย นะครับ บอกเลยว่า สวยงามมากๆนะครับ ผมมาครั้งนี้ก็ อากาศเย็นมากๆนะบอกเลย นะครับทำบุญบาทสวรรค์นะครับ กรุงไทยติดปีกให้ชีวิตคนไทยอ๋อเป็นแฮชแท็ก มูลนิธิสิริวัฒนภักดี สวยมากๆ ทรงคุณค่ามากๆนะครับ ถ้า เพื่อนๆสนใจถ้ามาสกลนคร ต้องมาที่วัดนี้นะครับ ให้ได้ นะครับบอกให้ได้เลย นะครับอาจจะถ้าเรียกว่าถ้าไม่ได้มาเหมือนมาไม่ถึง สกลนคร นะครับ โอ้มันมี งานอะไรสักอย่างนะครับผมมี พรมแดงๆด้วย นะครับแต่ตรงนี้ก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน นะครับ ก็สบายดีบอ <laughs> สักหน่อยสักหน่อยโอเค สวยมากๆนะครับโอเคครับไว้ช่วงนี้พักไว้ก่อนครับ